Ream ដូចព្រះនរាយណ៍ប្រព្រឹយដូចព្រះអាទិត្យ អូមស៊ីសតិសវាហៈ។
Ream ภาษาเขมร หรือที่เรียกว่าการรำ เป็นสิ่งที่วันเฉลิมรักและหลงใหล อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับเขา พอเกิดวิกฤตโควิด ไนน์ทีน งานเริ่มหาย รายได้เริ่มลดลง
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ อาชีพที่สร้างรายได้ก็คือยูทูบเบอร์ครับ
วันเฉลิมได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ด้วยการนำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเขาและครอบครัว